ค่ะเบรกนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ค่ะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็ import เข้ามาให้สาวไทยได้ใช้กันจะได้หน้าใสเหมือนสาวเกาหลี คราวที่แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเปิดตัวครั้งแรกในรายการเรา เชื่อไหมคะว่าเราคุยกันไปไม่ถึง สิบ นาทีสายเข้าจนแทบ รับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ วันนี้คราวที่แล้วหากใครพลาดโปรโมชั่นดีๆไปวันนี้นะคะ เตรียมกดเลยนะคะ แล้วก็ห้ามพลาดเลยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยอะตอมี่นั่นเอง และแขกรับเชิญของเราคุณบิวรินยาพัฒน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณและผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์อะตอมี่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สัวัสดี
บคุณบิวครับ
ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าครั้งที่แล้วมาปุ๊บยังไม่ทันไร
ใช่
สายไหมเลย
แค่แค่แค่เริ่มพูดไอ้ตัวเนี้ยที่บอกว่าเล็กๆ
ค่ะ
ไอโฟมใช่ไหม
มากอ่ะเออโฟม
โฟม
เออ
อ่ะที่บอกอุ้ยค่าอะไรค่าอะไรได้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่เชื้อไรดีโมเด็กซ์
โอ
ใช่
้
อ้าว
ค่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ชมรายการวันนั้น
ค่ะ
นะวันนี้เรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งก็คือตัวผลิตภัณฑ์อะโตมี่
ค่ะ อะโตมี่ค่ะ
อ่า
นะคะ อะโตมี่ตรงนี้ก็คือชื่อมาจากภาษาวิทยาศาสตร์เลยค่ะมาจากคำว่าอะตอมนะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งอะตอมก็เป็นหน่วยอนุภาคที่เล็กที่สุดของสสารหรือของผิวหนัง
อืม ครับ
พูดง่ายๆก็คือของผิวหนังเลย
อืม
อืม
นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การใช้การนำโฟมเข้ามาใช้ การนำเทคโนโลยีที่มีขนาดเล็กที่สุด เพื่อเข้าไปถึงชั้นผิวหนังที่ลึกที่สุดไป
ครับ
อืม
แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุของผิวหนังเลย
ค่ะ
นะคะ
โดยส่วนใหญ่ผิวหนังนี้มันจะมีปัญหาอะไรบ้างฮะ
โดยส่วนใหญ่นะคะ ผิวหนังของเราโดยทั่วไปนะคะ ไม่ว่าก็จะเป็นเลยอันดับแรกเลยนะคะ
อืม
ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นริ้วรอยเลยนะคะ เริ่มมีอายุหน่อยสาวๆทำงานนะคะเป็นสิวนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
แต่งหน้าสาวๆ แต่งหน้าทาแป้งไม่ต้องไม่ติดหน้าต้องเติมแป้ง
อืม
อ๋อ
ตลอด
น้ำมัน
ต้องซับตลอด
ทั้งวัน ต้องซับตลอดคอยเติมตลอด
ใช่
เอ๊ะ แต่งเหมือนหน้า
ผู้หญิงเขาเรียกว่าหน้าไม่กินแป้งอะพี่
อ่าเหมือนหน้าไม่กิน
หน้าไม่กินแป้ง
มันแบบ
แป้งถูกต้อง
แป้งมันไม่เข้าไป
อ๋
มันลอยอยู่ข้าง
เนียนๆอ่ะ
อ
บน
อ๋อ
คือโบกเท่าไหร่ก็หลุดโบกเท่าไหร่ก็หลุด
นะคะ โบกเท่าไหร่ก็หลุด ต้อง
โอ้
อ๋อ
คอยเติมตลอด
เนี่ยเนี่ย
นะ
อ่าฮะ
ปัญหา
คะตลอดทั้งวันนี่เป็นปัญหานะคะหรือหลายๆท่านแพ้ง่ายนะคะซึ่ง
ค่ะ ใช
อืม
ปัจจุบันนี้มลภาวะและก็สภาวะแวดล้อมเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดการแพ้ง่ายกับ
่
ครับ
ผิวหนังด้วยนะคะ หรือการใช้สารเคมีที่เยอะจนเกินไป
ค่ะ
อืม
การใช้เมคอัพเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าล้างออกไม่สะอาดหมดจด
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่งอันดับแรกสิ่งที่ควรใส่ใจในเรื่องของการดูแลผิวหนังนะคะ
ครับ
ก็ควรดูแลตั้งแต่การเริ่มต้นทำความสะอาดที่ถูกวิธีเลยนะคะ
อืม
อืม
การเริ่มต้นทำความสะอาดเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการล้างหน้าเลย
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นการล้างหน้าก็เป็นตัวโฟมเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติเวลาล้างหน้าทั่วๆไปมันไม่สะอาดหรือว่ามันยังไงฮะ
มันมันสะอาดค่ะ แต่ว่าสำหรับท่านที่แต่งหน้าหรือว่ายังไงปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีเชื้อโรคที่เราคือการล้างหน้าโดย
อืม
อืม
ทั่วไปไม่สามารถทำลายได้
อ๋อเห
ไม่สามารถ
อืม
รอคะ
ฆ่าเชื้อโรคเหล่านั้นได้
เชื้ออะไรบ้างที่มันอยู่บนหน้าเรา
สบู่ cleansing toner อะไรนะ
อันนั้นก็จะทำความสะอาด
พวกเนี้ยอ่า
ตั้งหลาย
แค่ความมันทำความสะอาดรูขุมขนเบื้องต้นแค่ผิวด้าน
เออ
เหรอ
บนแต่จริงๆผิว
อ่าฮะ
ขนาดเช็ดโทนเนอร์ล้างเสร็จแล้วเช็ดโทนเนอร์ก็ยังช่วยไม่ค่อยได้
ก็ยังไม่ได้สะอาดเลย ไม่ได้ยับยั้ง
อ๋อเหรอ
อืม
เชื้อชนิดนี้เลยค่ะ ซึ่งเชื้อชนิดนี้นั่นคือเชื้อไรดีโมเด็กซ์
ค่ะ อือฮึ
มีอยู่เกือบทุกคนในรูขุมขนทุกๆคนค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นเชื้อไรชนิดหนึ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อืม ค่ะเชื้อตัว
นะคะ
อืม
นี้มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น
ทำให้เกิดสิว นะคะทำให้เกิดผดผื่นบนใบหน้าเกิด
อืม
หลายๆท่านเวลาเจอแดดเหงื่อออกปุ๊บรู้สึกคันหน้ายิบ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 
จิ๊บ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 
อืม
ใช่แล้วก็
อ๋อ
อืมเนี่ยเป็น
สักพักหนึ่งเริ่มเป็นผดผื่นนะคะแต่งหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ
อืม
เออ
แล้วตัวนี้ก็คือสามารถยับยั้งเชื้อไรตัวนี้ได้
คือบางคนเนี่ยต้องบอกว่าไปหาหมอมาก็สารพัดละสิว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่หายสักที
ถูกต้องก็ไม่ทราบ
ลองหันมาใช้ตัวนี้ดูเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะนี่เลยเชื้อไรดีโมเด็กนะคะ
อุ้ย เงย
เฮ้ยตัวมันยาวอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เขาอยู่บน
อ่าอันนี้คือเป็นการซูมหลายๆล้านเท่าเลยใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูนะคะ
ขยาย มันอยู่ตรงไหนอยู่อยู่บน
โอแค่มันมี
อยู่บนในรูขุมขนของเราเลยค่ะถูกต้องอยู่ในรูขุมขนของเราเลยกัดกินน้ำมันบนผิวของเรา
ผิวหน้าเราเหรอคะ ในรูขุมขนเราเหรอ อ๋อ
นะคะแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกมาอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดเป็นสิวไม่ว่าจะเป็นสิวเซียน
โอ้กินเสร็จแล้วมันขี้อีก
ถูกต้องนั่นนะคะหัวเขาก็จะอยู่ในรูขุม
โอ้โห
อ้า
ขนแบบนั้นเลย
ย
อยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะคะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของโฟมอะตอมี่
งั้นคนที่แบบว่าหน้าแบบรูปๆไปแล้วแบบมันเป็นผดผดผื่นๆสักๆก็คือไอ้
นะคะ
อาจ
อาจมี
ตัวนี้
จะเจอไอ้ตัวลายเนี้ย
ตัวนี้ก็ได
มันอ้ยู่
ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถ
นี้แล้วมันอึใส่หน้าเราอ่ะ
โอ้โหเนี่ยไอ้นี่มันยิ่งกว่าขี้รถบนหลังคาอีกมันเล่น
ถูกต้อง
ที่รถหน้า
ขี้รถบนหน้าเลยนะ
ใช่ค่ะซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะอะตอมี่ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่สามารถยับยั้งเชื้อไรดีโมเด็กซ์ได้
เออ ค่ะ
นะคะแล้วก็นำนาโนเทคโนโลยีแคปซูลซึ่งมีขนาดเล็กมาก
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะและที่สำคัญยังสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิว้
โอ
ที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการเวลาเราทาครีมทำไมไม่ค่อยเห็นผลใช้
อืม อืม ครับ
อืม
ครีมตัวนี้มานานทำไมไม่เห็นผลสักที
ค่ะ
อืม
นะคะตัวนี้ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเป็นการเปิดทาง
ทีละทีละนิดทีละนิดออกไป
นะคะ ทีละนิดทีละนิดนะคะเปิดผิวออกไปแล้วก็เพื่อให้ครีมบำรุงในขั้นตอนต่อไปลงไปในผิวได้อย่างล้ำลึก
เออ อ๋อ
อ๋
คือบางคน
ค่ะ
อ
เนี่ยหน้ายังล้างไม่สะอาดเลยพยายาม
อืม
ค่ะ
เติมครีมเติมโลชั่นเติมเซรั่ม
มันก็ไม่เข้า
มันก็ไม่เข้ามันก็กองอยู่บนหน้านะ
อะไรต่างๆมันก็ไม่เข้า
เออ
คะ
เออ
เนี่ยเขาถึงต้องไปคลินิกเสริมความงามให้เอาเครื่องอะไรผลักตืดตืดตืดเข้าไปอย่าง
นะคะ ผลัดเซลล์ผิว
อืม
ใช่ค่ะ
นี้ไงแต่อันนี้ไม่ต้องเลย
อืม
ไม่ต้องเลยตัวนี้จะมีการผลัดเซลล์ผิวในตัวนะคะจะใช้เป็นสารสกัดก็คือเป็นเบต้ากลูแคนเป็นสารสกัดจากยีสต์การเพาะเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ยีสต์นะคะ
อ่าฮะ
แล้วเรามีคุณสมบัติจากตัวยีสต์ชนิดนั้นนะคะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพคือเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
พูดง่ายๆก็คือขี้ไคล
เออ ค่ะ
เออ
ที่เกาะปิดบังรูขุมขนอยู่บนหน้า
เอาออกไป
ค่ะ
เอาออกไปมันมีวิธีการเอาออกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวการกรอหน้าด้วยเกล็ด
ซะ อืม
ค่ะ
อัญมณีการทำเลเซอร์
ค่ะ ค่ะ
เออ
เลเซอร์ peel นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยก็คือแบบอ่อนโยนแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายผิวผิวบอบบางก็สามารถผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย
ซึ่งก็
อืม
กัน
พูดง่ายๆเหมือนการล้างหน้าทั่วไป
ใช่ค่ะก็เหมือนกัน
แต่ไม่รู้สึกเลยว่ามีการผลัดเอาเซลล์ผิวเก่าออกไป
ถูกต้องแต่คุณสมบัติประสิทธิภาพเขาสามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปได้
อื
อ๋อโดยที่หน้าเราไม่ได้แสบไม่ได้ลอกเลยใช่
ม
ไม่ได้แสบไม่ได้ลอกเลยตัวนี้จะบอบบางและก็อ่อนโยนมากเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะคะที่นำมาผลิตอะตอมี่
ไหมคะ อืม
ครับ
นะคะทางด้านผิวหนังโดยตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถใช้ได้แม้กระทั่งผิวแพ้ง่าย
คือผิวมันผิวแห้ง
เออ
ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมด
ผิว
ผิวแพ้
ผิวแพ้ง่าย
แพ้ง่ายก็ยัง
ง่าย
คนเป็นสิว
ใช้ได้
ถูกต้อง
อักเสบอยู่แล้วก็ใช้ได้
ใช้ได้ เห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยอะตอมี่เนี่ยเขามีรางวัลการันตีด้วย
ใช้ได้ ถูกต้องค่ะรางวัลนะคะจริงๆได้รับหลาย
ค่ะ
อืม
หลายรางวัลนะคะแต่รางวัลตรงนี้ที่เด่นๆสุดๆเลยจะเห็นได้ว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศในเรื่องของนำเข้าอ่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นประเทศที่มีวิวัฒนาการทางด้านเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม ใช่เรื่องความ
ครับ
ดังนั้นจึงมีการประกวดกัน
งามยกให้เขา ค่ะ
นะคะมีการประกวดหลายๆชนิดเลยแล้วอันนี้ นะคะ Atomy ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง นั่นคือมีสินค้าเข้าประกวดทั้งหมด ห้าสิบสอง ชนิด
อืม
Atomy ได้ที่หนึ่งค่ะ
ในกลุ่มของ
อืม
ในกลุ่มของ
ไอ้ cleansing
ในในกลุ่มของอันนี้ต้องขอโทษในกลุ่มของตัวเทคโนโลยีของ Atomy เลย
อ๋อของ Atomy ทั้งหมดเลย
อ
ใช่เลยนะ
อ๋
ืม
คะตรงนี้ได้รับ
อ
ไอ อาร์ ห้าสิบสองได้ที่หนึ่งเลย
ทำไมเขาถึงได้ทำไมเขาถึงได้จุดเด่นคืออะไรเออ
จุดเด่นคืออะไรอ่ะเออ
จุดเด่นคือการนำเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพเข้ามาใช้
อืม
นะคะ เทคโนโลยีชีวภาพคือการนำสมุนไพรสดนะคะ
ค่ะ
อืม
และการนำเห็ดเข้ามาใช้ประกอบเป็น
อืม
สมุนไพรกับเห็ด
ถูกต้องกับเห็ดนะคะ
กับเห็ดอ๋อเออใช่คราวที่แล้วบอกว่าอันเนี้ยมันมาจากเห็ดอะไรที่หายากแพงๆอ่ะ
เห็ดสดนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เห็ดแพงๆเห็ดอะไรนะคะคุณบิว
เห็ดหนอนไหมค่ะ
เห็ดหนอนอะไรตังทางเช่า
เออ เออนั่นแหละ
ตังถังเช่าใช่
เ
เออ
ค่ะ
ออ
ตังถังเช่าอ่ะ
เห็ดหนอนไหมก็จะเป็นเห็ดเห็ดหนอนไหมก็จะเป็นเห็ดที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูนะคะ
ค่ะ
กระตุ้นคอลลาเจนอิลาสติน
ค่ะ
ลดเลือนริ้วรอย
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ
อืม
อ๋อ
อนุมูลอิสระปกติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในผิวหน้าเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเจอมลภาวะ
ครับ
ไม่ต้องไปเจอฝุ่นละออง ไม่ต้องเจอสารเคมี
มัน
มันก็มี
แก่
ก็เกิด
ของมันอยู่
ถูก
แล้ว
ธรรมชาติ
ต้องมันก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ตรง
อ๋อ ค่ะ
อืม
นี้มันก็จะเข้าไปยับยั้งกระบวนการนั้นทำให้เราแก่ช้าลง
อ๋อ
นะคะ เหมือนเห็ดหนอนไหมเอง เห็ดหนอนไหมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติคือเป็นเห็ดแต่เข้าไปเจริญเติบโตในตัวหนอนทำให้ตัวหนอนไม่เน่าเปื่อย
อืม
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 นะคะ เช่นเดียวกันที่เขาจะส่งคุณสมบัติต่อผิวหน้าเรา
เขาก็จะมา ทำให้หน้าเราไม่เน่าเปื่อย
เออหน้าเราไม่เน่าอยู่แล้วล่ะเออ
<laughs> หน้าเราก็จะเหมือนถูกสตัฟไว้นะคะในเรื่องของริ้วรอยนะคะชะลอ
เออ
อ่าฮะ
เรื่องของวัยนะคะ หลังจากแน่นอนหลังจากที่เราล้างหน้าเปิดผิวเปิดประตูผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะเป็นขั้นตอนของการบำรุง
ค่ะ
นะคะ
ก็คือตัวนี้
ถูกต้องซึ่งหลาย
อ่า
ๆ ท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่า เอ๊ะ เราจะใช้ night cream day cream จะเลือกยังไงให้เหมาะกับสภาพผิวอะตอมี่
อืม
อืม
ใช้หลักการทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามา ให้คุณสามารถใช้แทน day cream และ night cream ได้เลย
คือเป็นตัวเดียวใช้ได้ทั้งสองเวลา
เป็นตัวเดียวใช้ได้ทั้งสองเวลาเลยเริ่มต้นด้วย
อ่า
อืม
การใช้อนุภาคระดับนาโน นั่นคือมีขนาดเล็ก
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ นาโนเมตรซึมลึกเข้าสู่ผิวหนังชั้น
อืม
dermis นั่นคือชั้นหนังแท้เลย
ค่ะ
นะคะ ทารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะอันนี้ลองดูได้เลย
เออ
โอ้คราวที่แล้วชอบมากเลย
นะคะ อ่าครั้งที่แล้วชอบมากเลยนะคะมันจะซึมลงไปมาก
ใช่กลับไปบ้านอาบน้ำแล้วมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือจะเห็นได้เลยว่ามันซึมเร็วมากนะคะขนาดเล็กกว่า
อืม
อืม
หยดน้ำนะคะหยดน้ำจะอยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบนาโนเมตรนะคะ
ไม่ได้แอบเอามาทาคอ
ครับ
อ่า
ดีกว่า
<laughs> ใช่ ตรงนี้ลอง
อย่าถูแรง
<laughs> แอบเอา
สัมผัสดู
อย่าถูแรง
มาทา
ได้เลย
อย่าถูแรง
ทำไมอะ
เดี๋ยวขี้ใครออก
ว้าย
ที่รู้สึกได้เลยนะคะ แค่คืนเดียวเท่านั้น
คืนเดียวรู้สึก
อืม
คืนเดียว
ได้เลย
เหรอคะ
เท่านั้นใช่ค่ะ
เช้ามาจะรู้สึกยัง
ตายละ
เช้ามาจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยน่าสัมผัสมากขึ้น
ไง อ๋
อืม
นุ่มขึ้นนะคะแต่ก็ยังอ่ะใช้เป็นประจำต่อเนื่อง
อ หน้ารูปไล้
หน้ารูปอะไร
ใช่ค่ะหน้าลูบไล้ใช้เป็นประจำต่อเนื่องนะคะ
เออ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
อันนี้น่าจะเด้งเลย
โอ้
เด้งเลยค่ะ
มันจะได้
ได้ทั้งในเรื่องของความขาวใสสีผิวสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เรื่องของริ้วรอยและความกระชับของรูขุมขนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ตัวเดียวกัน
ตรงนี้คือ essence ใช้ได้ตัวเดียวกันหมดเลย
โอ้โ
อ๋อ
นะคะ
ห
ไม่ได้แบ่งด้วยว่าต้องผิวหยาบผิวละเอียดไม่เกี่ยวเลย
ไม่ต้องแบ่งเลยตรงนี้ผิวแห้งผิวมันผิวยังไงใช้ได้หมดเลย
นี่ไงย่าหนอนไหม
จะใช้เป็น day cream ก็ได้
อ๋อ
day cream ก็ได้
จะใช้เป็น night cream
night cream ก็ได
หลัง้จาก ล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จก็ใช้ได้เลย
ทาตัวนี้ได้เลยถ้ามีซีรั่มก็ใช้ตัวนี้ก่อนได้เลย
เออ
เพราะตัวนี้อนุภาคเล็กกว่า
ให้ตัว
นี่
ซึมได้เร็วกว่า
แรกเลยใช้เป็นตัวแรก
ตัวแรกเลยค่ะ
อืม
นี่มันเหมือนแบบมันซึมเข้าไปข้างใน
นะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้คือเราจะจุดเด่นคืออยู่ที่เทคโนโลยีในการผลิตนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครีมโดยทั่วไปมีคุณสมบัติในการรักษาหรือการดูแลผิวหนังเหมือนเหมือนกันนะ
อืม
อืม
คะแต่ตรงนี้ที่ได้รับรางวัลและมีการวิจัยรองรับ
อืมหอม
นั่นคือเทคโนโลยีในการผลิตที่เข้าไปถึงผิวหนังชั้นลึกเลย และที่สำคัญคือมีผลการวิเคราะห์มีผลการวิจัยและก็ทดสอบทางด้านวิทยาศาสตร์ว่าเห็นผลจริงในระยะเวลาอันสั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ อืมเห็นบอ
นะคะ
นี่คือภาพอะไรอ่ะเดี๋ยว
กว่ามันซึมลึกมาก
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นเทคโนโลยี Multiple Nano Capsule Technology นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงอนุภาคระดับเล็กที่สามารถซึมเข้าสู่ผิว ถ้าเทียบอนุภาคโดย้ปกติของครีมโดยทั่วไปจะเห็นตามภาพแรกเลยค่ะนะคะว่า
โอ แถวบนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวจุดเขียวๆ เห็นไหมคะตรงนั้นคือเนื้อครีมก็จะกองอยู่บนผิวไม่ลงไปเพราะมีอนุภาคขนาดใหญ่
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเวลาจับก็จะรู้สึกลื่นๆมัน
อ๋อ อืม
ถูกต้องจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อย นาโนเมตร ถ้าครีม
ค่ะ
ๆเออ
โดยทั่วไปที่ใช้คำว่านาโน
แต่พอล้างเนาะล้างน้ำออกก็หายไป
หายไปนะคะแต่มาดูของอะโตมี่นะคะ
อ๋อเพราะมันอยู่ข้างเคลือบผิว
เทคโนโลยีอะโตมี่ก็คือจะเห็นได้เลยว่าเป็นจุดเขียวๆเล็กๆ
ค่ะ
ภาพที่สองด้านล่างลงมานะ
อืม
ค่ะ
คะ ตรงนั้นจะซึมลึกเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นลึกเลย
อ๋อ
อืมก็คือ
ค่ะ
มันก็
จะซึมเข้าผิวไป
งั้นก็เราไม่เสียตังค์ซื้อครีมเปล่า
ถูกต้อง
ไม่ได้ซื้อฟรีไง
ถูกต้อง
เออ
ไม่ได้ทากองอยู่บนใบหน้า
ถ้าเป็นครีมทั่วไปใช่กองบนใบหน้าพอนอนปุ๊บเปื้อนหมอนหมอนเช็ดออกไปหมดเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณเก๋
แต่อันนี้ทาปุ๊บหายก็ไปเลย
หายเข้าไปเลยซึมเข้าไปในผิว
คุ้มคุ้ม
ยี่ห้ออื่นพอทาเสร็จปุ๊บมาหมอนตึง
หมอนหมอนตึง <laughs> หน้าเอ๊ะทำไมหน้าไม่ตึงสักทีหมอนตึง <laughs> ติดหมอนหมด
ใช่ค่ะ อ่า นะคะ ใช่เรื่องของริ้วรอยนะคะ
อ่า
ครับ
ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะ เรื่องของการล้างหน้าทำความสะอาดไม่เพียงพอ
ค่ะ
หรือว่ารู้สึกคันบนใบหน้าหรือเกิดผดผื่นไม่หายสักที
อืม เอาง่ายๆคนที่ว่าเป็นสิวบ่อยๆโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
ค่ะ
แล้วก็รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ค่ะ ถูก
อยาก
อืม
ต้อง
ให้ทดลองใช้ดู
เนาะ
นะคะเริ่มต้นตั้งแต่โฟม
นะ
แล้วก็ส่วนในเรื่องของ
อ่า
essence ตรงนี้เลย เน้นหลักๆเลยในเรื่องของริ้วรอย การ
ค่ะ
อืม
กระตุ้นคอลลาเจนอิลาสติน
ค่ะ
ครับ
นะคะ อันดับที่สองในเรื่องของความขาวกระจ่างใส
ค่ะ
อืม
ในนี้ก็ยังจะมีสารสกัดหลายชนิดที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด
อ่ะ มีตังถังเช่าละมีอะไรอีก
นะคะ ตังทางเช่านะคะ จะมีคาโมไมล์ลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ
คาโมไมล์
อุ้ยดูผิ
แล้วก็
เออ
วสิ
จะมีอ่านะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของ
อุ้ยนี่สองเดือนเองเหรอฮะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้หลังใช้สองเดือนนะคะ เป็นภาพที่ไม่ได้ตัดแต่งนะคะจากผู้ที่ทดลอง
เนาะ
โอ
ใช้จริง
โอ้
้
ดูสิเขามีส่วนผสมหลายอย่างทำให้ตอนแรกเนี่ยซ้ายมืออะผิวเขาดูยับยับนะดูยุยุมันก็ตึงขึ้นมา
ใช่ค่ะจะมี จะมีแบเบอรี่นะคะ แบเบอรี่จะเป็น
ค่ะ
natural hydroquinone
ค่ะ
อืม
นะคะ ตรงนี้จะช่วยยับยั้งการสร้างไทโรซิเนสนั่นคือการสร้างเม็ดสีผิว
อื ม ค่ะ
เขาจะไป drop ในขั้นตอนของการสร้างเลย
อืม
หรอ
นะคะทำให้สีผิวเรื่องของพวกปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ
อืม
ดูจางลงถูกต้อง
ก็จะไม่เกิด
นี่เขาตอนแรก
ค่ะจางลง
อืม
เขาเป็นเหมือนเป็นกระ
เป็นกระ
ใช่ไหมคะนี่ก็จางลงไปเลยหน้า
ใช่ค่ะ จางลงไปเลยนะ
อืม
ใสขึ้นเลย
คะและยังป้องกันทำให้เซลล์ผิวแข็งแรงขึ้น
ภาพภาพขวามือก็เป็นกระจาย
กระ
กระจาย
กระจายไปแล้ว
กระจาย
เออ
เลยเหลือแต่หน้าใสๆ
ไปแล้วนะคะ
เห็นบอกว่ามีส่วนผสมของอะไรนะสารสกัดของแอปเปิลอะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะจะมีแอปเปิลนะคะแอปเปิลซึ่งมีคุณสมบัติจากเมล็ดแอปเปิลซึ่งจะมีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนในร่างกายนะคะ
อื ม
ตัวนี้มันจะช่วยอะไรอะคะ
ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของถ้าพูดง่ายๆฮอร์โมนในร่างกายสมมุติถ้าหมดฮอร์โมนไปปุ๊บหน้าก็จะแห้งเหี่ยวผิวแห้งนะคะแต่ตัวนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะช่วยรักษาสมดุลของน้ำในผิว
อืม
นั่นคือส่งผลต่อเรื่องของริ้วรอย
อืม โอ้เลิศเนาะ
นะคะทำให้ริ้วรอยค่อยๆตื้นขึ้นหน้าดูเปล่งปลั่งและดูชุ่มชื่นขึ้น
สรุปว่าแค่สองตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาได้หมดเลย
อ่ะ
ตั้งแต่โฟมที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
อืม
ค่ะ
เปิดผิวเพื่อจะรอรับตัวต่อไป
ตัวต่อไป
พอตัวบำรุงปุ๊บก็จะช่วยบำรุงทั้งเรื่องของสีผิวก็จะสว่างขึ้นกระฝ้าจางลง
ใช่ค่ะ จางลง
ริ้วรอย
ริ้วรอยตื้นขึ้น
คอลลา
อืม
นะคะ
เจนที่แบบว่าเหี่ยวไปแล้วยุบไปแล้วเต่งตึงขึ้น
หน้าก็จะดูเต่งตึงขึ้น
เอ
อ๋
ใช่ค่ะ
อ
อ
กระชับขึ้น
ค่ะ
อ่ะ
นะคะ
เท่าไหร่เนี่ยสองตัวเนี้ย
สองตัวนี้นะคะราคาปกตินะคะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ
โอ้โห
แต่ว่า
ไม่โหหรอกพี่
ไม่โหพิเศษ
แต่
นี่
แน่นอน
นำเข้านะ
สอง
ใช่ค่ะนำ
เออ
ตัว
เข้า
สองตัวนะ ปกติเราไปซื้อเนี่ย ไอตัวบำรุงที่เคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ห้าหกพันแล้ว
แต่วันนี้ค่ะนะคะลดเหลือให้เพียงแค่
เหรอ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
สองชิ้นนี้สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หรอ
อ่ะยังไม่พอนะคะสามสิบสายแรกในวันนี้เรายังมี บี บี ครีม
ค่ะ
นะคะของ Atomy เลยเป็นบี
อืม
บี นวัตกรรมหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะตรงนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์ผิวหนังเลยมีค่ากันแดดอยู่ที่
ครับ
เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะพี
โอ้
เอ plus plus นั่นคือป้องกันทั้ง ยู วี เอ ยูวี
ยู วีบีเออ
บีครบสมบูรณ์แบบนะคะ
ไฟนอกไฟใน
ไม่ใช่กันแดด
เออ
หมดเลยเออ
เท่านั้นนะคะตัวเนื้อ บี บี นะคะใช้เป็นเนื้อซิลิโคนนะคะจะมีความบางเบา
ค่ะ
โปร่งนะตัวนี้จะทึบแสงนะคะป้องกันแสงแดดนะคะตรงนี้จะบางเบาเข้ากับทุกสภาพสีผิว
อืม
อืม
ทาเกลี่ยเบาๆแค่นี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าผิวดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ค่ะ เออ
อยากรู้ต้องรีบโทรไป
ผิวก็แบบเปล่งประกาย ค่ะ
นะ